สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไพบูลย์ซัดเต้ ไม่มีกาลเทศะ แจงเหตุเปิดศึกประท้วง ชี้พาดพิงบิ๊กตู่ พูดนอกประเด็นประชุม เมื่อเวลา 18 นาฬิกา วันที่ 4 มกราคมที่รัฐสภา นายไพบูลย์ นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงกรณีที่เกิดการตอบโต้กับนายมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์ สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไล ในการประชุมหารือเกี่ยวกับการเลื่อนประชุมสภาผู้แทนราษฎร ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่มีนายชวน หลีกภัย เป็นประธานรัฐสภา ทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุมว่า ในระหว่างที่ทุกฝ่ายมีการแสดงความคิดเห็น พิจารณาการเลื่อนประชุมสภาหรือไม่นั้น นายมงคลกิตติ์ได้อภิปรายออกนอกประเด็น โดยมีการกล่าวโจมตีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กรณีที่มีการปล่อยให้แรงงานต่างด้าว แพร่ระบาดเชื้อในจังหวัดสมุทรสาคร ถือเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม เพราะไม่เกี่ยวข้องกับการประชุมในวันนี้ ตนจึงได้ประท้วง ทำให้นายมงคลกิตติ์พูดสวนขึ้นมาว่า ให้สงบปากไว้ ตนจึงกล่าวว่า เรื่องสงบปากควรให้นายมงคลกิตติ์ เนื่องจากพูดออกนอกประเด็น และไม่อยู่ในข้อบังคับการประชุม นายมงคลกิตติ์จึงโต้เถียงให้หยุดการประท้วง แต่ตนยืนยันว่าการประท้วงสามารถทำได้ในระหว่างที่มีการอภิปราย ท้ายสุด นายมงคลกิตติ์หยุดพูด และเปลี่ยนเรื่องไปเอง ทั้งนี้ตนได้เห็นว่าการกระทำของนายมงคลกิตติ์ไม่มีกาลเทศะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ